วันนี้แม่ใหญ่แอ้กบ้านสวนนะคะ มาดูบอนสีกระถางเนี้ยมันกระถางเล็ก แต่ว่าเขาแตกกอใหญ่แล้ว เนี่ยก็เลยจะเปลี่ยนกระถาง ให้ใหญ่ขึ้น เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเปลี่ยนยังไง ก็จะเอาเปลือกมะพร้าวรองลงไปก่อน เดี๋ยวลองดูก่อนว่า วันนี้จะปลูกแค่เปลือกมะพร้าวนะคะ ไม่ได้เอาดินมา ใช้แค่เปลือกมะพร้าวก็โตอยู่ รู้สึกว่าเปลือกมะพร้าวมันจะน้อย เพราะว่าเผื่อเวลายุบไป เอาใส่เพิ่มอีก โอ้โห มดเยอะ เยอะมาก เดี๋ยวค่อยจัดการทีหลัง ชึบ เสร็จแล้วก็เอาเปลือกมะพร้าวมาใส่ลงเพิ่มอีก นานๆไป เดี๋ยวดินเขาก็ยุ่ย ลงไปข้างล่างเองนะคะ มีรากนะ เนี่ย มีราก ปลูกต้นไม้ให้สวยๆไม่ยาก เติมลงไปเรื่อยๆให้เต็ม เนี่ย เมื่อเราปลูกต้นไม้มาได้ช่วงหนึ่งระดับหนึ่งแล้ว การเลี้ยงต้นไม้มันไม่ยากเลยนะคะ สุดท้าย เราก็ได้แบบนี้ ว่างๆ แม่ใหญ่ก็มานั่งเปลี่ยนกระถางแบบนี้แหละ ไม่ได้ทำอะไรมากนะ เพราะว่าปลูกไว้นานแล้วดินมัน ค่อยๆสลายออกไปทีละนิดทีละนิด แค่นี้เองค่ะ เนี่ยก็ได้กระถาง เอามาวางตั้งโชว์กับเพื่อนๆละ ก็ปลูกให้ดูวิธีดูแล แม่ใหญ่ก็ชอบปลูกสวนหย่อมแบบนี้แหละนะคะ ใครชอบก็ติดตามชมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันฝนตกก็อยู่กับสวนไม้ประดับในบ้านเนี่ย บางครั้งก็ไปเข้าสวนเข้าไร่อย่างอื่น วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ